สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Tesla Model Y นะครับ ไม่ได้ส่งงานโช้ค แต่ขอส่งเป็นงานล้อแม็กกันบ้างนะครับ คันนี้เลือกใช้ล้อเป็น G-Forged นะครับ GF01 นะครับ ขนาด 19 นิ้ว กว้าง 9.5 Offset 40 นะครับ สเปคตรงสำหรับ Model Y นะครับ เลือกใช้ขนาดล้อกว้าง 9.5 ทั้ง 4 ลูกเท่ากันเลยนะครับ ใส่กับยางเดิมได้ครับ ที่เป็นขนาด 255/45 R19 นะครับ เดี๋ยวติดตั้งบน Model Y จะออกมาสวยงามลงตัวขนาดไหนนะครับสำหรับ G-FORGED GF-01 นะครับ สี Titanium Grey Matt นะครับ แล้วก็ขอบ Gloss Black เนี่ย เดี๋ยวติดตามดูในคลิปของ RePower Thailand คลิปนี้กันได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Tesla Model Y Long Range นะครับ คันนี้เปลี่ยนล้อเป็น G-Forged นะครับ GF01 สี Titanium Grey Matt นะครับ ขอบ Gloss Black ขนาด 19 นะครับ กว้าง 9.5 Offset 40 ทั้ง 4 ล้อ ใช้กับยางเดิมได้เลยนะครับ เราก็ย้ายเซ็นเซอร์จากล้อเดิมนะครับ มาใส่กับล้อใหม่นะครับ วัดลมยางตามค่ามาตรฐานของ Tesla นะครับ 42 PSI นะครับ แล้วก็ตัว Torque Spec นะครับ 175 นิวตัน ก็ออกมาหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่ใช้ Model Y และอยากตกแต่งเปลี่ยนล้อแม็กให้สวยงามแบบคันนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ RePower Thailand กันได้เลยครับ เดี๋ยวลากันมาด้วย fitment ความสวยงามของเจ้า Tesla Model Y Long Range กับล้อ G-FORGED GF01 แบบนี้ครับผม